มองเกรกรา นี่ไง เฮ้ยชึบ bye bye เลยครับ bye bye ครับ ชึบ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  เฮ้ยชึบทิ่มแทงทิ่มแทง คือแล้วมองเกรกราโอ้ยแม่งโดนเต็มหน้าเลยกูโอ้ให้ตายเถอะโอ้ ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราจะมาลุยชั้น10ภายใน10นาที แม่วันนี้มีผู้ช่วยถึง2คน มา เราวิเคราะห์ผู้ช่วยถึง2คน ต้องไหวสินะ Go ภารกิจ ความเร็วแสงต้องไปให้ทัน ภารกิจนี้มาคนเดียวไม่ได้แน่นอนครับต้องมีผู้ช่วย ต้องมีคนช่วย นี่สบายแล้วครับเรามีคนดูมาช่วยตี ไม่งั้นยากแน่นอนอ่ะ เพื่อความเกลือของเพชรเอาเพชรเราไปนะไปเปิดความเกลือของเรา ต้องตีตัวสำคัญอย่างเดียว เฮ้ยลืมเปลี่ยนดาบ มันต้องตีตัวข้างล่างเหรอวะ รีบครับรีบรีบ ตีแค่ตัวเปิดประตูพออ้อยสัตว์แหลกโอเคประตูเปิดแล้วไป ของเขิงไม่สนวิ่งอย่างเดียว ภารกิจความเร็วแสง The Flash เรียกพี่ ไป หาก่อนหาตัวหลักก่อนตัวหลักอยู่ไหนวะ ตัวนี้ตัวนี้ นี่นะอัดแม่งเลย ไม่รู้ตัวไหนฟาดมั่วไว้ก่อน มันอยู่แถวๆนี้แหละใส่แม่งหมดทุกตัวนี่แหละใส่เข้าไปโอ้โหกระจายครับโอ้โหอลังการงานดาวล้านดวง สรุปไอ้ตัวที่เราฟันตัวแรกไปไหนวะเนี่ย ไปไปไปวิ่ง วิ่งเข้าไป เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งอีกคนนึงไปไหนวะ สรุปเราไม่ได้ฟันตัวนั้น ทานบอกว่านั่น ตัวที่เราต้องการ ตัวนี้ตัวนี้ สับเข้าไปสับเข้าไป รีบครับรีบงานรีบก็มา ใส่เข้าไปมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ใส่เข้าไปครับวิ่งครับวิ่งครับ โกยเลยครับวิ่งครับ ผ่านไปแล้ว1 นาที <coughs> ตัวที่เราต้องการอยู่ไหน อยู่โน่นซามูไร เอ้ยโดดจน SP หมดเวรกรรม สับเข้าไปโป๊งเป้งโป๊งเป้ง ชึบ ซึมเข้าให้ อึ๊กซึมเข้าให้ ป๊อปปองไปเรียบร้อย ฟันในพวกนี้เพื่อเปิดประตูอย่างเดียว รีบทำงานรีบ เข้าไปเลยเรามาถึงจุดนี้ด้วยเวลา2นาที เหลือ8นาทีในการฆ่าบอสเข้าไป บอสแพ้เลเปียตัวนี้ต้องรีบแล้ว เฮ้ย ทันไหมเนี่ยทันไหมทันไหม ทิมแทงทิมแทง ทิมแทงเข้าไป นี่เลยท่านี้เลยครับรีบรีบงานรีบก็มา ทึบๆให้มันใช้ท่าอื่นก่อนแล้วเราค่อยแทงครับค่อยแทงครับ มองเกยก็ลาเขาให้ หลบก่อนหลบก่อน ท่าฟันนั้นนะแม่งหลบยากแล้วมันออกเร็วมาก นี่นะมองเกยก็ลา ทันดิต้องทันดิ ภารกิจความเร็วแสง จัดไป รีบครับงานรีบ ซึบฟับเขาให้ ทิมแทงทิมแทง ก็หายใจไม่ออกเป็นหวัดหวัดแรก อย่าลืมเป็นหวัดกันนะครับ <laughs> อยู่ๆไม่ก็เป็นหวัดเฉยเลยให้ตายเถอะ โอ้ หายใจไม่ออก คนเล่นตายแล้วเฮ้ยซึบทิมแทงเขาให้ นี่เลยครับ ทิมแทงครับ ไหนวะไปไหนมีเวลาว่างถ่ายรูปซะหน่อย ทึบทิมเข้าให้ มองเกยก็ละ ทิมเข้าไป มีเวลาว่างถ่ายรูปครับเอาไว้เป็นภาพปกสวยๆชึบ เอาไว้เป็นภาพปกไว้เป็นภาพปก ปกคลิปปกคลิป เอ้ยทันไหมเนี่ย ฉืบทีมเขาให้ ทันบอกว่าเนี่ย หมดไป3นาทีแล้วทันดิมาได้ขนาดนี้แล้ว ต้องทันแล้ว ชึบ มองเกรกรา นี่ไง เฮ้ยชึบ bye bye เลยครับ bye bye ครับ ชึบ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  เฮ้ยชึบทิมแทงทิมแทง คือแล้วมองเกรกราโอ้ยแม่งโดนเต็มหน้าเลยกูโอ้ให้ตายเถอะโอ้ ภารกิจนี้แม่งทำคนเดียวไม่ได้อะบอกเลย ต้องมีคนช่วยครับโอ้ยเจ็บ ชึบชึบชึบโอ้ยแม่งโดนเต็มหน้าปะเนี่ย ทีมเขาให้ทันไหมเนี่ยทันไหมทันไหม ทิมเข้าไป เร็วแบบไม่รู้จะเร็วยังไงแล้วอะ ได้เต็มที่แล้วเนี่ยอีก4 นาที มีเวลา4 นาที ทันเถอะทันเถอะ ทันเถอะได้โปรดคิริคอนเชง เสียบเข้าไป จ๋อ เฮ้ยเหลือ4 นาทีครึ่งทันเถอะทันทัน เฮ้ยชึบแทง คือตายห่า เออชึบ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  บอสตัวนี้มันเวลามันออกฟันที่ฟันเร็วโคตรอะ ท่านี้ หลบง่ายแล้วก็ได้แทงด้วยโคตรคุ้มค่าท่าเนี้ย หยอ ทิมตรูด บอสแม่งออกท่าโคตรเร็ว ชึบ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 เออเนี่ยท่าเนี้ยแม่งออกเร็วมาก เหลือ3 นาที ทันบอกว่า เออเชยโอ้แม่งยังโดนอีก ทีมทันไหม ทันไหม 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 ทันไหมทันไหมทันไหม โอ้แม่งขนาดนี้แล้ว ชึบ เหลืออีก3 นาที โอ้ยหายใจไม่ออกทันทันดิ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  ทันดิทันดิ เออชึบ ทิม ทิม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  โอ้โห ทิมเข้าไป ชึบใช้สมาธิสุดๆครับเหลือเวลา3 นาที ทันดิทันดิ เออชึบ โชะโชะโชะ ยกหลบชึบ นี่แน่มังเกรคลา เอ้ยชึบ โอ้ยเหี้ยโดนเวรแล้ว ไหนๆก็โดนแล้วขอแทงให้สุดแล้วกัน โอ้ยเหี้ยโดนแรกเลยคราวนี้ โอ้ยแม่งรู้สึกล็อกเป้าผิดพลาด ทันไหมเนี่ย แทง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  เอ้ยชึบ ทิม ทันดิต้องทันต้องทันต้องทัน ต้องทัน ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว เหลือเวลาอีก2 นาที ต้องรีบแล้วทันบอกว่า เฮ้ยชึบ เอ้ยอย่าเปลี่ยนอาวุธกดผิด ต้องรีบแล้วต้องรีบต้องเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ ต้องเร็วแล้วต้องเร็วกว่านี้โอ้ย เหลืออีก2 นาที ทันดิเฮ้ยทัน ทัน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  ทีมเข้าไปแล้วอีก1 นาที ทันไหมเนี่ย ทีมรัวๆทีมแล้วแรกแล้วต้องแลกแล้วจังหวะนี้ อีก1 นาที ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยทันไหมเนี่ย เร็วเร็วกว่านี้ เร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วครับสู้ครับทุกคนครับ ทุกคนครับ ต้องรีบแล้วทุกคนครับต้องเร็วกว่านี้ครับทุกคน เร็วกว่านี้ครับทุกคน ทัน ทันดิ ทุกคนครับต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับโอ้โหทุกคนครับโอ้ยังไอ้สัตว์เร็ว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  เหลือ1 นาที นาทีสุดท้าย นาทีสุดท้าย นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย นาทีสุดท้าย นาทีสุดท้าย
お前はもう死んでいる。
นาทีสุดท้ายโอ้โห
何？
ทันดิ โอ้ยใช้เวลาไป9 นาที สุดยอด ไม่ได้คนช่วยนี่ <laughs> เหนื่อยแน่นอนฮะ ได้สกอร์1,100สุดยอด9 นาที 11 วิ นี่ผู้สนับสนุน ยังเป็นทางการได้เพชรมาด้วยอีก50
何？
สุดยอดครับพวกครับ พอก่อน โอเคครับเดี๋ยว วันนี้ก็ พอเท่านี้ก่อนถ่ายรูปที่ระลึกก่อน นี่